นี่ก็เดินมาถึงเขื่อนแล้วที่ สารไคแล้วก็จะไป ดูศาลากลางหลังเก่าครับผมว่าเป็น โบราณนะ ครับผม นี่ก็ถ่ายนี่ก่อนครับเดี๋ยวถ่ายที่ศาลากลางจริงนะ การพัก ข้าราชการนะสวัสดิ การ พัสดี นี่ครับเรามาถึงแล้ว <coughs> ถนนคนเดินรส130เดินชมศาลากลางครับ โอ้ยุคร6แล้วเนี่ย <coughs> ร5หรือไง สวยครับผม สวยดีครับผม ยุคสมัยร5ร6ครับผม ดูแลบูรณะมานะผมว่านะ อนุรักษ์กันไว้ครับผม ของดีครับของเก่า ลวดลายสวยงาม กรมหลวง ราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะครับผม นี่ศาลจังหวัด สิงห์บุรีรศ129โอ้ เก่าแต่รุ่นปีนะครับผม รุ่นลายเป็นไงครับยุคสมัยร.5 ร.6ครับผม แต่สัญลักษณ์นี่จะเป็นของร.5นะฮะ งามครับผม โชว์หน่อยครับผม โอเค โอ้สีลอกแล้ว สถาปัตยกรรมแบบรุ่นเก่านะผมว่าสวยนะ ลายปูนสวยนะ ศาลเยาวชนและครอบครัว นะตึกแบบโบราณเนี่ยสวยเลย ขอบคุณครับผมที่ ติดตามรับชมครับผมกด Subscribe ติดตามด้วยครับผมแล้วก็ กดแชร์ด้วยครับผม นี่ครับ ยุคสมัยร5ร6ครับรศ129นะศิลปะ สถาปัตยกรรมสวยดีครับ ลายปูนปั้นนะ งดงามมากเลยครับผม นี่ยังไม่ให้เข้าครับผม <laughs> มาเช้าครับผม วันนี้วันอาทิตย์ด้วยปิด ติดตามรับชมครับผม